นิพพาน ก่อน ตาย นะครับนิพพานก่อนตาย ก่อนชนะก่อนแพ้นิพพานก่อนชนะนิพพานก่อนแพ้ นิพพานก่อนเสมอ นิพพานก่อนเกิดนะครับ นิพพานก่อน แก่นิพพานก่อนเจ็บนิพพานก่อนตายนิพพานก่อน พลัดพรากนิพพานก่อน สูญเสียนิพพานก่อนพบเจอ นะครับเราต้องนิพพานก่อน ก็เหมือนเราจะไปทำงานต้องมีความรู้เราจะไปอ่านออกเขียนได้เราก็ต้องหัดอ่านออกเขียนได้ก่อน การที่เราจะทำอะไรเป็นเราก็ต้องหัดก่อนที่จะเป็นการที่เราจะไปขับรถเราต้องขับรถเป็นก่อนนะครับ การที่เราจะไป ตายนะครับเราต้องนิพพานก่อน เพราะถึงเวลาจริงๆแล้วถ้าเราไม่นิพพาน คือไม่มีความรู้เรื่องนิพพานเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้ นะครับเหมือนเราไม่มีความสามารถในขับรถถึงเวลาขับรถก็ขับไม่ได้ นะครับ ถึงเวลาจะอ่านจะเขียนภาษาต่างๆถ้าเราไม่เคยอ่านเคยเขียนเคยฝึกเคยหัดมาก็อ่านไม่ออกฟังไม่รู้เรื่องเขียนไม่ถูกนะครับ ฉะนั้นการอ่านตัวอ่านใจอ่านกายอ่านใจ นะครับ ว่ามันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ นะครับถึงเวลามันอนิจจังทุกขังอนัตตาถึงเวลามันแตกสลายมันสับสลายไปมันแก่มันเจ็บมันตาย แล้วก็ มีความรู้คือนิพพานคือไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางรู้สึกตัว รู้สึกใจ เข้าใจตามความเป็นจริงในสังขารที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาธรรมที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราหรือโลกธรรมโลกวัชชะ ก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเป็นสิ่งเกิดดับขึ้นตามเหตุตามปัจจัย ยิ่งทุกวันนี้ความตาย อยู่ใกล้มากสงคราม ภัยธรรมชาติภัยอดอยาก นะครับความเป็นโรคร้ายต่างๆมีทุกวัน ความตายมีอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเราต้องนิพพานก่อนตาย คำว่านิพพานก่อนตายคือรู้ตัวรู้ใจ รู้เมื่อรู้สึกตัวรู้สึกใจแล้วมัน ว่าง นะครับมันหลุดพ้น จากภพชาติจาก ความคิดเรื่องรูปเรื่องกายเรื่องเวทนาเรื่องสุขเรื่องทุกข์เรื่องความเกิดแก่เจ็บตายความหวังสมหวังผิดหวัง เรื่องความยินพอใจเพลิดเพลินอยากใคร่ความคิดเรื่อง ความจำความคิดเรื่องความคิดความคิดเรื่อง ความรู้ความคิดเรื่องอารมณ์เรื่องความรู้สึกความเชื่อความต้องการความอยากก็คือเรื่องสังขารเรื่องธรรมนะครับ เมื่อรู้ตัวรู้ใจแล้วก็นิพพาน นิพพานก่อนตาย เพราะถ้าเราไม่นิพพานก่อนตายเดี๋ยวตายซะก่อนก็ ทำไม่ทัน นะครับทำอะไรไม่ได้ก็ต้องตกอบาย นะครับตกอบายคือไปเกิดในที่ไม่สบาย ไปเกิดไปตายในภพภูมิมนุษย์เทวดาพรหมมารก็เหมือนเดิมอีกซ้ำรอยเดิมอีก มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายหรือว่าไปเกิดแก่เจ็บตายในรูปแบบของสรรพสัตว์ สรรพสิ่ง ก็อนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนเดิมไม่ว่าภพไหนภูมิไหนชาติไหนก็มีกายมีใจ ก็เป็นที่ตั้งของความทุกข์เพราะความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตาฝืนบังคับ ควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วแต่กิเลสแล้วแต่กรรมแล้วแต่วิบาก เมื่อมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เราก็มา ทำให้แจ้งนิพพานทำที่สุดแห่งทุกข์ทำให้จบกิจจบพรหมจรรย์ ให้บรรลุธรรม ให้สิ้นสงสัย นะครับ ก็โดยการฟังธรรมสนทนาธรรมแสดงธรรมใคร่ครวญธรรมปฏิบัติธรรม นะครับ บรรลุธรรม ซึ่ง คำว่าธรรมก็คือนิพพานนี่แหละนะครับเราต้อง ถามทางเรื่องนิพพานตอบเรื่องนิพพานสนทนาเรื่องนิพพานฟังเรื่องนิพพาน นะครับใคร่ครวญเรื่องนิพพานปฏิบัติเรื่องนิพพานสวดเรื่องนิพพาน นะครับเรื่องความว่างเรื่องสุญญตา เรื่องสติปัฏฐานสี่เรื่องอานาปานสติเรื่องอินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดมรรคมีองค์แปดสติปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่ สติสัมปชัญญะความละอายเกรงกลัวต่อบาป สรุปก็คือความไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย นะครับ นิพพานก่อนตายจึงจะ ใช้ได้ นะครับถ้าไม่อย่างนั้นแล้วไม่มีอะไรจะใช้เหมือนเราไม่ได้หุงข้าวไว้ถึงเวลาหิวจะกินก็ไม่มีกิน นะครับก็เหมือนกันการที่เราไม่เตรียมพร้อมเตรียมการ เพราะว่า เวลาความตายมาเยือน ต้องพลัดพราก ต้องแตกสลายต้องดับสูญ ต้องเปลี่ยนแปลง เราก็ทำอะไรไม่ได้ได้แต่ ปลองปล่อยวางนะแต่ถ้าเราเตรียมพร้อมเตรียมการไว้ บางเรื่องเราเตรียมไม่ได้หรอก เราเตรียมงานเตรียมเงินเตรียมเสื้อผ้าอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่รักษาโรคไว้อยู่ไว้กินพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วก็ได้อาจจะตายก่อนคืนนี้ก็ได้ ถึงเราจะมีลาภยศแต่ก็ชื่อเสียงบริวารพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ จำได้หรือเราเป็นอัลไซเมอร์ลืมทุกอย่างก็ได้การมีผัวมีลูกมีเมียมีทรัพย์สมบัติอาจจะลืมก็ได้ หรือว่าเลือดแตกในสมองตายซะก่อนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจะกินจะเที่ยวจะเล่นแต่พวกบริโภคก็ไม่ได้ ก็สูญเสียสลายหมด ซึ่งเอาแน่นอนไม่ได้ เมื่อหมดลมหายใจก็ ถ้าเราเตรียมนิพพานไว้หมดลมหายใจก็ยิ่งดี นะครับเพราะว่า จะได้จบธาตุจบขันธ์จบอายตนะ นะครับจะได้จบทุกข์ไม่ต้อง ตื่นมาอยู่มากินมาใช้มาหายมาจ่ายมาเป็นกังวลมาเป็นห่วงกับร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมนี้อีกนะครับ นิพพานก่อนตายนะครับทำให้เราไม่เพลินไม่เบื่อไม่อยากไม่อาลัยกับอะไรในสังขาร ร่างกายจิตใจตัวเองและผู้อื่น นะครับทำให้เรานั้นไม่ต้อง แบกธาตุแบกขันธ์ นะครับเพราะว่า นิพพานเนี่ยคือการเบื่อหน่ายในธาตุขันธ์อายตนะเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อนัตตาเกิดดับเกิดดับจนเบื่อหน่ายเกิดวิราคะธรรมเกิดจาคะปฏินิสกะเกิดวิมุตติวิมุตติ นะครับวิมุตติญาณทัศนะ เกิดสุญญตา นะครับ ซึ่ง นิพพานนิโรธนิพพานสุญญตาก็คือนิพพาน เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม แต่เราก็ต้องนิพพานก่อน นิพพานก่อนตาย นะครับนิพพานก่อน ซึ่งถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีบุญมากวาสนามากเราก็นิพพาน ก่อนเกิดแก่เจ็บตาย นะครับนิพพานก่อนหวังสมหวังผิดหวังพลัดพรากสูญเสีย นิพพานก่อนตื่นนิพพานก่อนหลับนิพพานก่อนยืนเดินนั่งนอนนิพพานก่อนไปก่อนมาก่อน อยู่ นิพพานก่อนก็ดีนะนิพพานก่อนคิดพูดทำนิพพานก่อน รู้ก่อนเห็นก่อนเข้าใจก่อนตัดสินใจนิพพานก่อนจะดีมาก คือทุกละเอียด ทุกรายละเอียดเราต้องนิพพานก่อนทุกอิริยาบถต้องนิพพานก่อน ทุกขณะจิตต้องนิพพานก่อน นะครับ เมื่อ นิพพานก่อนตายได้นะครับนิพพานก่อนฝันก่อนหลับก่อนตื่น นิพพานก่อนไว้เลยนะครับก่อนจะไปไหนมาไหนจะกินจะดื่มจะทาจะอุจจาระปัสสาวะจะเข้าห้องน้ำจะขึ้นที่นอนจะเข้าโรงห้องครัว จะไปห้องรับแขกนะครับจะไปทำงานนิพพานก่อนเลยจะใช้ชีวิตทำเลือกสวนไร่นานิพพานก่อน เพราะว่าถ้าเราไปเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไปเป็นลมหรือว่าต้องเจ็บต้องตาย เราก็จะได้นิพพานไม่ต้อง ไปผุดไปเกิดอีกไม่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่ต้องไปใช้กิเลสใช้กรรมใช้วิบากอีก จะได้จบจบจบกันไปอย่างสวยงามอย่างงดงาม ทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด นิพพานก่อนตาย ช่วยได้ นะครับ เพราะว่าถ้าไม่นิพพานนี่มัน เดือดร้อนไม่ใช่อะไรหรอกมันเดือดร้อน มันฟุ้งซ่าน นะมัน วิตก กังวลมันห่วง นะครับ มันสับสนมันคิดมันปรุงแต่ง มันติดสังขารติดธาตุติดขันธ์ติดอายตนะ ก็ติดทุกข์อีกติดตาข่ายอย่างมารอีก คราวนิพพานแล้วก็ หมดกันนะครับจบข่าวเลยก็คือไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเป็นกิเลสต้องเป็นกรรมเป็น วิบากต่อไปในชาตินี้ชาติหน้าอีกนะครับนิพพานก่อน จะถามจะตอบจะสอนนาจะไปมาจะซื้อขายแลกเปลี่ยนนิพพานก่อน นิพพานก่อนทุกลมหายใจเข้าออก นิพพานก่อน ระลึกนึกคิดพูดทำ พยายามระลึกตั้งใจ ขับรถขับเรือขับเครื่องบินไปเหนือร่องใต้ จะใช้ชีวิตในสงครามใช้ชีวิตในประจำวัน ก็นิพพานก่อน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น นะครับแต่ถ้าเรานิพพานแล้วถึงมีอะไรเกิดขึ้นก็ หมด ห่วงหมดกังวลหมดทุกข์ หมดความเครียด หมดความวิตกเพราะยังไงก็นิพพานอยู่แล้วนะครับ นิพพานก่อน ดีไหม นะครับนิพพานก่อนมันดีอยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าถ้าเรานิพพานก่อนแล้วมัน ชีวิตมันสะอาดสว่างสงบบริสุทธิ์ เหมือนเราจะกินข้าวเราก็แปรงฟันก่อนเราจะใส่เสื้อผ้าเราก็อาบน้ำก่อน อย่างเงี้ย มันดีนะครับหรือว่าเรา จะไปไหนมาไหนก็แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน จะพูดจาก็พูดดีๆอารมณ์ดีก่อนความรู้สึกดีก่อนคิดดีพูดดีทำดีใจดีอารมณ์ดี เส้นทางชีวิตดี อยู่ดีกินดี ตายดี เพราะนิพพานดี นะครับ ฉะนั้นการที่เรานิพพานก่อนตาย มันช่วยให้ชีวิตดีขึ้น อีกเยอะนะครับนิพพานก่อนตาย คือความว่าง คือความหลุดพ้น คือความไม่กังวลไม่ยึดถือ คือการปล่อยวาง สละ นะครับคือการไม่เอา ไม่เป็น อะไรกับอะไรนะครับ นิพพานก่อนตาย ช่วยบรรเทา สรรพทุกข์โศกโรคภัยให้กับสรรพสัตว์ ในสังสารวัฏได้ ทุกผู้ทุกท่านทุกคนแน่นอนนะครับ ฉะนั้น นิพพาน ก่อนตายด้วยกัน นะครับอย่าลืมนะครับ ร่วมด้วยช่วยตัวเอง <laughs> นิพพานก่อนตายต้องร่วมด้วยช่วยตัวเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราช่วยตัวเองได้เราก็ช่วยผู้อื่นได้ในการแนะนำพร่ำสอน ชี้แนะชี้นำตามเหตุตามปัจจัย นะครับถ้าช่วยตัวเองไม่ได้ เราไม่มีศรัทธาไม่รับฟัง นะไม่ศึกษาไม่บำเพ็ญก็ ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้น นิพพานก่อนตาย นะครับนิพพานก่อนตายดีกว่า คือเรียนเองสอนเองสวดเองเผยแพร่เองปฏิบัติเองได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเองนิพพานเองอันนี้ชัวร์ที่สุดนะครับ นิพพานก่อนตาย นะครับมัน มีประโยชน์ สำหรับสรรพสัตว์ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดและต้องการ หลุดพ้นไปจากวัฏจักรนี้ ก็คือนิพพาน นะครับแต่ยังไงทุกคนก็ต้องนิพพานแหละแต่ว่าจะนิพพานเมื่อไหร่นั้นแล้วแต่เหตุปัจจัยนะครับแต่ตอนนี้อาจารย์ก็ต้องนิพพานก่อนแล้วล่ะ เพราะว่าเหมือนคนในหิวอะถ้ามีกินก็ไม่ต้องรอใครกินก่อนนะเสียมารยาทก็ต้องจำเป็นนะเพราะมันหิวเหมือนคนจะถ่ายท้องอะ ไม่ไหวแล้วรอไม่ไหวแล้วถ่ายก่อนครับไม่ต้องรอ การที่เราง่วงเราก็ต้องนอนก่อนละไม่ไหวคำว่าไม่ไหวก็คือทุกวันนี้โลกสังคม ชีวิตมันไม่ไหวแล้วมันต้องนิพพานก่อนแล้ว นะครับทุกเรื่องเลย มันไม่ไหวแล้วหมดเลยทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักเรื่องสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวย เวรภัยจากภัยธรรมชาติจากภัยสงคราม จากเศรษฐกิจ ไม่ไหวแล้ว นิพพานก่อนตายดีที่สุดนะครับไม่อย่างนั้นแล้ว มันคิดนะมันคิดมันปรุงแต่งมันฟุ้งซ่านมันกังวลมันวิตกมัน ถ้าเรานิพพานรู้กายรู้ใจนิพพานก่อน นะครับ ที่โลกมันจะเป็นไปต่างๆนานาก็ช่างมันแล้วแต่ นะครับทำอะไรไม่ได้เพราะมันอนัตตาแล้วแต่เราก็นิพพานดีกว่าไปมัวคิดปรุงแต่งวิตกกังวลเครียดเบื่อเซ็ง นะครับเพราะอะไรอะไรมันก็แพง และไม่มีตังค์อีกต่างหากมันก็เลยยิ่งทุกข์ยิ่งกังวลยิ่งภัยสงครามสูญเสียทุกอย่างบ้านรถเงินงาน ครอบครัวสังคมชีวิต หมดเลยปัจจัยสี่ อยู่กับความทุกข์ความหนาวความร้อนความหิวความกระหายความเจ็บไข้ไม่สบาย ทุกข์ล้วนๆแต่ถ้าเรานิพพานก่อน นะมันจะช่วยได้ นะครับเราจะได้รู้กายรู้ใจ ว่าง ไม่เป็นไรช่างมันแล้วแต่ตายก็ตาย เกิดก็เกิดแก่ก็แก่เจ็บก็เจ็บตายก็ตายก็ช่างมัน เจอสิ่งที่เจริญไม่เจริญจะเจริญจะเสื่อมจะทรุดจะพังจะไม่เป็นไร แล้วแต่ธรรมชาติมันเป็นเช่นนั้น แล้วแต่ นะครับเพราะมันเป็นสังขาร นิพพานก่อนตาย ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับนิพพานก่อนตายนิพพานก่อนตาย เราจะชัยโยได้นะครับไม่อย่างนั้นละ ซึมเซ็งเบื่อนะครับ นิพพานก่อนตายด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้กายรู้ใจ